สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนนายณภัทรควงใบเฟิร์นเที่ยวมิลานสุดชิลแต่ละช็อตหวานมากเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่แฟนคลับหลายคนต่างลุ้นอยากให้เป็นคู่จริงกันสักทีสำหรับนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนกด้วยความที่ทั้งคู่สนิทสนมกันอยู่แล้วบวกกับแม่หมูพิมพ์ผกาออกโรงเชียร์สุดฤทธิ์เอ่ยปากชอบอยากได้เป็นลูกสาวอีกคนกองเชียร์ก็ลุ้นกันสุดตัวเลยจริงๆล่าสุดดูเหมือนว่าจะมีลุ้นมากขึ้นจริงๆหลังจากที่นายและใบเฟิร์นต่างเสร็จสิ้นงานการร่วมชมแฟชั่นวีคที่มิลานประเทศอิตาลีตามคาดว่าทั้งสองนัดเจอกันเพื่อมีโอกาสได้ร่วมทริปมิลานเพิ่มความสนุกคูณ4เข้าไปเลยเพราะมีแม่หมูและผู้จัดการส่วนตัวของใบเฟิร์นร่วมทริปด้วยจากภาพต้องบอกว่าแต่ละช็อตหวานมากๆเหมือนคู่รักเดินทางมาเที่ยวเลยจริงๆมีทั้งภาพเช็ดปากให้กันกอดคอกินไอศกรีมหรือจะเป็นภาพที่นายเดินถือถุงช้อปปิ้งให้ใบเฟิร์นบอกเลยว่ามิลานนั้นหวานมดขึ้นทั้งรังแล้วแฟนคลับเลิกจิ้นแล้วเพราะมันค่อนไปทางคู่จริงแล้วมากๆอย่างไรก็ตามไม่ว่าทั้งคู่จะเป็นคู่จริงหรือว่าเป็นเพื่อนซี้ก็เป็นมิตรภาพที่ดีอย่างมากแถมยังทำให้แฟนคลับได้กระชุ่มกระชวยไปด้วยอีกต่างหากครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ